สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับสู่ การเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะครับ English Primary four นะครับ ในบทเรียน นะครับออนไลน์นะครับ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในสถานการณ์ยุคโควิดนะครับ เราก็จำเป็นต้อง ประยุกต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับสำหรับ ครูนะครับ คือครูอดิศักดิ์นะครับ ฝาศีล สอน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในปีการศึกษานี้นะครับ สำหรับผู้ปกครองที่ช่วยนักเรียนนะครับ ในการเข้าถึงสื่อการสอนนี้จากทางบ้านนะครับ กรณีมีข้อสงสัยใด ๆนะครับ ให้ ผู้ปกครองติดต่อนะครับใน ส่วนของเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนที่ผมได้ให้ไว้ด้านล่างนะครับ นะครับ เรามาดูบทเรียนกันได้เลยนะครับ เรียนแรกของเรานะครับ ก็คือเรื่องของ numbers in English นะครับ หรือตัวเลขในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เราจะเรียนกันในเรื่องในเรื่องของตัวเลขภาษาอังกฤษตั้งแต่ หลักหน่วยจนถึงหลักสิบนะครับ เราจะหยุดเราจะเรียนไปจนถึงหนึ่งร้อยนะครับ นะเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับบทเรียนนะครับในวันนี้นะครับเราจะเรียนกันนะครับในเรื่องของ numbers in English นะครับหรือตัวเลขในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ one to one hundred นะครับตัวเลขชุดตัวเลขที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับคือตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับจนถึงร้อยนะครับนะครับเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกตัวแรกในวันนี้คือ
One หนึ่ง Two สอง Three สาม Four สี่ Five ห้า Six หก Seven เจ็ด Eight แปด Nine เก้า Ten สิบ
เรามาทวนกันอีกครั้งนะครับ
One หนึ่ง Two สอง Three สาม Four สี่ Five ห้า Six หก Seven เจ็ด Eight แปด Nine เก้า Ten สิบ Eleven สิบเอ็ด Twelve สิบสอง Thirteen สิบสาม Fourteen สิบสี่ Fifteen สิบห้า Sixteen สิบหก Seventeen สิบเจ็ด Eighteen สิบแปด Nineteen สิบเก้า Twenty ยี่สิบ
สังเกตชุดตัวเลขนะครับ ตัวเลขในลำดับต่อมานะครับคือ สิบเอ็ด นะครับ หรือ eleven นะครับ สิบเอ็ด นะครับ twelve สิบสอง thirteen สิบสาม fourteen สิบสี่ fifteen สิบห้า sixteen สิบหก seventeen สิบเจ็ด eighteen สิบแปด nineteen สิบเก้า twenty ยี่สิบ นะครับ ตั้งแต่เลข ยี่สิบ นะครับ เป็นต้นไปนะครับ เราที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ นะครับ หรือ สิบ นะครับ เช่น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ จะอ่านลงท้ายด้วย t นะครับ t นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในสไลด์ต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่ครูจะเน้นย้ำนะครับในสไลด์นี้นะครับ ก็คือ eleven นะครับจำส่วนที่แตกต่างนะครับ แล้วเราจะจำเร็วนะครับ สิ่งที่เราต้องจำนะครับคือ eleven นะครับ จะไม่เหมือนใครนะครับ เราจำว่าเลข สิบเอ็ด เนี่ยก็จะใช้คำว่า eleven นะครับ สิบสอง twelve นะครับ สิบสอง twelve นะครับ eleven twelve นะครับ หลังจาก สิบเอ็ด และ สิบสอง นะครับ ก็จะลงท้ายตั้งแต่เลข สิบสาม นะครับ เป็นต้นไปจนถึง สิบเก้า นะครับ จะลงท้ายด้วย teen หมดเลยนะครับ teen นะครับ นี่คือวิธีจำนะครับ เราจำชุดตัวเลขแบบนี้นะครับ สิบเอ็ด เราจะใช้คำว่า eleven สิบสอง twelve สิบสาม จนถึง สิบเก้า นะครับ จะลงท้ายด้วย teen ถ้านักเรียนจำตัวเลขในชุด หนึ่งถึงสิบ ได้มันก็จะจะง่ายขึ้นนะครับ สิบสาม จะไม่ใช้ three นะครับ จะเป็น ter thirteen นะครับ แต่ลงท้ายด้วย teen นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ter in teen นะครับ จะเป็น thirteen สิบสี่ fourteen นะครับ สิบห้า fifteen สิบหก sixteen สิบเจ็ด นะครับ seventeen สิบแปด eighteen สิบเก้า nineteen ยี่สิบ นะครับ ลงท้ายด้วยศูนย์ เห็นไหมครับ เราจะใช้คำว่า t ไม่ใช่ teen นะครับ จะเป็น t แทนนะครับ ตัวอย่างเช่น twenty นะครับนะสำหรับสไลด์นี้นะครับ นักเรียนลองดูทบทวนดูอีกทีนะครับว่าจุดแตกต่างนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แตกต่างนะครับ จากลำดับต่อไปนะครับ จากลำดับตัวเลขในชุดที่ถัดไปหรือตัวเลขในชุด หนึ่งถึงสิบ นะครับ ไปดูต่อเลยนะครับ
ครับนักเรียนสำหรับสไลด์นี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของตัวเลขในภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่เลขที่ตั้งแต่เลข ยี่สิบเอ็ด นะครับนะครับ ไปจนถึง หกสิบ นะครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับ เลขทุกตัวเลขนะครับ ในแต่ละชุดตัวเลขครูจะไฮไลท์ชุดตัวเลขหลักหน่วยเอาไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่งมันหมายความว่ายังไง ในชุดหลักหน่วยนะครับ เราจะอ่านเหมือนตอนที่เราอ่านหนึ่งถึงสิบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ภาษาอังกฤษ ตรงนี้นะครับ ตัวเลขหนึ่งนะครับ เราจะใช้คำว่าในหลักหลักหน่วยนะครับ เราจะใช้คำว่า one ใช่ไหมครับ ในหลักหน่วยเลขสองนะครับ เราใช้ two ตรงนี้ก็จะเป็น two นะครับ ตรงนี้นะครับ ยี่สิบสาม พอเป็นหลักหน่วยนะครับ หลักสิบเป็น twenty นะครับ หลักหน่วยเป็นสามก็จะเป็น three นะครับนะเรามาลองดูกันนะครับ ทีละตัวเลขนะครับ
Twenty-one ยี่สิบเอ็ด Twenty-two ยี่สิบสอง Twenty-three ยี่สิบสาม Twenty-four ยี่สิบสี่ Twenty-five ยี่สิบห้า Twenty-six ยี่สิบหก Twenty-seven ยี่สิบเจ็ด Twenty-eight ยี่สิบแปด Twenty-nine ยี่สิบเก้า Thirty สามสิบ
สังเกตดูนะครับ ยี่สิบ เราใช้คำว่า twenty นะครับ twenty นะครับ ในหลักหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นเลขหนึ่งนะครับ เราจะนับเหมือนตอนที่เรานับหนึ่งถึงสิบในภาษาอังกฤษเลยนะครับ ยี่สิบ นะครับ ใช้คำว่า twenty นะครับ เอ็ด นะครับ เราใช้ตัวเลขเหมือนตอนเรานับหนึ่งถึงสิบในภาษาอังกฤษครับ ก็คือ one นะครับ รวมนะครับรวมกันแล้วเป็น twenty-one นะครับ twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine สามสิบ นะครับ สังเกตดูนะครับ สามสิบ เมื่อกี้ครูบอกนักเรียนแล้วนะครับ ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ นะครับ ขึ้นไปนะครับ จะเป็น t นะครับ ยี่สิบ เป็น twenty นะครับ พอเป็น สามสิบ เราก็จะอ่านว่า thirty นะครับ thirty นะครับ เป็น สี่สิบ เราอ่านว่า
Forty,
ห้าสิบ
fifty,
หกสิบ
sixty.
นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับ ตั้งแต่เลข สามสิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบเก้า นะครับ จนถึง หกสิบ นะครับ
Thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty.
เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปนะครับว่าตัวเลขชุดต่อไปจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ นักเรียนลองทายดูสิครับว่าชุดตัวเลขของที่ลงท้ายชุดตัวเลขที่ลงท้ายด้วยสิบนะครับ เช่นเจ็ดสิบนะครับแปดสิบ เก้าสิบนะครับ เราจะอ่านว่าอย่างไรนะครับถูกต้องแล้วครับ เราจะอ่านอย่างนี้นี่เองนะครับ
Seventy, eighty, ninety.
สังเกตดูนะครับ ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ ตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปนะครับ เราจะอ่านเป็นที่นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะต้องจำนะครับ ก็คือชุดตัวเลขในส่วนของเลขสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถึงสิบเก้านะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ความรู้เดิมตรงส่วนของการนับเลขนะครับ ในเลขหนึ่งถึงสิบนะครับ และตัวเลขในส่วนของที่เป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ จนถึงเก้าสิบนะครับ ที่เราจะต้องจำว่าลงท้ายด้วย t นะครับ นะครับ และสองเริ่มจากสองเป็น twenty นะครับสามเป็น thirty นะครับสี่เป็น forty นะห้าเป็น fifty นะครับหกเป็น sixty เจ็ดเป็น seventy นะครับ แปด เป็น eighty เก้า เป็น ninety นะครับ ในหลักสิบนะครับ อันนี้ไม่ครูหมายถึงในหลักสิบนะครับ เมื่อ เก้าสิบ นะครับ เมื่อเป็น เก้าสิบ มันจะต้องใส่ t เข้าไปนะครับ แปดสิบ จาก eight เป็น eighty นะครับ เจ็ดสิบ นะครับ จาก seven เป็น seventy นะครับนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจาก หกสิบเอ็ด จนถึง ร้อย ดูนะครับ
Sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
อ่านะครับหนึ่งร้อยนะครับ เราจะอ่านว่า
One hundred.
นะครับนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องจำนะครับก็คือนะครับทวนอีกครั้งนะครับ ในตัวเลขนะครับ หลักหน่วยนะครับ นักเรียนมีพื้นฐานความรู้เดิมนะครับจำหนึ่งถึงสิบแล้วใช่ไหมครับ เรามาจำเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเลขสิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบเอ็ด เราจะใช้คำว่า twelve นะครับสิบขอโทษนะครับ สิบเอ็ด เราใช้คำว่า eleven นะครับ สิบสอง เราจะใช้คำว่า twelve นะครับ สิบสาม นะครับ ลงท้ายด้วย teen นะครับ สิบสามถึงสิบเก้า จะลงท้ายด้วย teen นะครับ สิบสาม เราใช้ thir แล้วลงท้ายด้วย teen นะครับ เพื่อเป็น thirteen สิบสี่ นะครับ ยังเป็น four อยู่นะครับ แต่จะลงท้ายด้วย teen นะครับ ก็จะเป็น fourteen สิบห้า จาก five เราจะเปลี่ยนเป็น fifth นะครับ แล้วลงท้ายด้วย teen ก็จะเป็น fifteen สิบหก นะครับ sixteen สิบเจ็ด นะครับ seventeen นะครับ สังเกตนะครับ สิบสามถึงสิบเก้า นะครับ ครูย้ำนะครับว่า จะลงท้ายด้วย teen นะครับ สิบแปด นะครับ eighteen นะครับ สิบเก้า นะครับ nineteen นะครับ และ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น twenty นะครับ สามสิบ ก็จะเป็น thirty นะครับ สี่สิบ forty นะครับ ห้าสิบ จะเป็น fifty นะครับ หกสิบ จะเป็น sixty เจ็ดสิบ จะเป็น seventy นะครับ แปดสิบ จะเป็น eighty นะครับ เก้าสิบ จะเป็น ninety และ หนึ่งร้อย นะครับ จะเป็น one hundred นะครับ นะสำหรับนักเรียนนะครับที่รับชมนะครับบทเรียนออนไลน์นี้อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ลองทบทวนดูนะครับนะต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ ที่สนับสนุนการเรียนของนักเรียนนะครับ และคอยช่วยเหลือนักเรียนตอนที่นักเรียนต้องเรียนในสถานการณ์ยุคโควิดแบบนี้นะครับ อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับในส่วนของเนื้อหาก็คงจะจบสิ้นนะครับ เนื้อหาบทเรียนนะครับ ขอจบบทเรียนตรงส่วนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่เรายังมีการบ้านต่ออีกนิดนึงนะครับ ไปดูสไลด์สุดท้ายนะครับ เนื้อหาส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการบ้านสำหรับนักเรียนนะครับ
Homework การบ้าน
ให้นักเรียนศึกษาวิดีโอตัวเลขภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นฝึกออกเสียงตามพร้อมทั้งจดบันทึกนะครับ ตัวเลขคำศัพท์คำอ่านความหมายของตัวเลขจากหนึ่งถึงร้อยนะครับ ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษของครูอดิศักดิ์นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ
One O N E one หนึ่ง สอง two T W O two สอง
นะครับ นักเรียนทำแบบนี้นะครับ จนถึงตัวเลข หนึ่งร้อย นะครับ ในขณะที่นักเรียนเขียนจดบันทึกนะครับ นักเรียนก็อ่านไปด้วยนะครับ one O N E one หนึ่ง two T W O two สอง นะครับ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ นะครับสำหรับเนื้อหาบทเรียนแรกนะครับ บทเรียนแรกของเรานะครับ ใน ในวิชานะครับ ภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ก็ขอจบเนื้อหาบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ